เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2025 หัวข้อ ประจักษ์พยานจริงที่ไม่น่าเชื่อ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 126 ข้อที่ 1 1 เมื่อพระยาเวห์ทรงให้สิโยนกลับสู่สภาพดี เราก็เป็นเหมือนคนที่ฝันไป อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 126 ข้อที่ 1 ถึง 3 1 เมื่อพระยาเวห์ทรงให้สิโยนกลับสู่สภาพดี เราก็เป็นเหมือนคนที่ฝันไป 2 ปากของเราได้หัวเราะเต็มที่ และลิ้นของเราได้เปล่งเสียงโห่ร้องยินดี แล้วมีการพูดกันท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่า พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้พวกเขา 3. พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้เรา เราจึงมีความยินดี เนื้อหา ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้กล่าวว่า เมื่อพระเจ้าทรงเปลี่ยนการถูกจองจำของสิโยนให้กลับคืนมา ก็เหมือนความฝัน เมื่อพระเจ้าทรงให้การเป็นพยานแก่ท่าน อาจจะหยิกตัวเองเป็นครั้งคราวเพื่อให้แน่ใจว่าคุณตื่นอยู่ ไม่ได้ฝันไป ในสดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 5 ดาวิดกล่าวว่า 5. พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ ดาวิดเป็นพยานในการจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ต่อหน้าศัตรูของเขา การเป็นพยานนั้นดีพอแล้ว แต่แล้วเขาก็พูดต่อไปว่า พระเจ้าทรงเจิมศีรษะของข้าพเจ้าด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพเจ้าก็ล้นอยู่ ผมแน่ใจว่าคนรอบข้างดาวิดบางคนต้องถามว่า นี่เป็นคำพยานประเภทไหน ที่ท่านดาวิดเจ้าค่ะ ท่านแน่ใจหรือว่าไม่ได้พูดเกินจริง ผมจะแบ่งปันคำพยานดังกล่าวนี้กับท่าน ตอนที่ผมยังเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอิลอริน ผมกับภรรยามีกาน้ำชาใบหนึ่งที่เราสามารถรินชาได้5ถ้วย ทุกครั้งที่เรารับประทานอาหารเช้า ผมกับภรรยาจะเติมกาน้ำชาให้เต็ม หลังจากเราดื่มชาไป2ถ้วยแล้ว คนที่ดื่มชาถ้วยที่2หมดก่อนมักจะดื่มถ้วยสุดท้ายเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ในครั้งหนึ่ง หม้อต้มน้ำก็เต็มเหมือนเช่นเคย และหลังจากที่เราดื่มชาไป2ถ้วยแล้ว เราก็พบว่าหม้อนั้นว่างเปล่า เมื่อเรามองหน้ากันด้วยสีหน้าสับสน พระเจ้าตรัสกับผมว่า เมื่อเจ้ากำลังอธิษฐาน เจ้าก็กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขออวยพรอาหารนี้ ขอพระองค์มาร่วมรับประทานอาหารกับเราเถิด เราคิดว่าเจ้าได้เชิญเราร่วมรับประทานอาหาร ผมตื่นเต้นมากที่รู้ว่าพระเยซูร่วมรับประทานอาหารเช้ากับเราด้วย อย่างไรก็ตาม เมื่อผมแบ่งปันประจักษ์พยานนี้ พี่น้องมองมาที่ผมราวกับว่าผมเป็นบ้าไปแล้ว เพราะผมบอกว่าพระเยซูทรงดื่มชาอยู่ด้วย สำหรับผมเป็นความชื่นชมยินดี แต่มันกลายเป็นคำพยานที่น่าอายอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับพี่น้อง จนผมต้องร้องไห้ต่อพระเจ้าเพื่อให้ผมได้เห็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันในพระคัมภีร์ จากนั้น พระองค์แสดงให้ผมเห็นว่าในยอห์นบทที่ 21 หลังจากที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนจากความตาย พระองค์ก็ทรงปรากฏพระองค์ต่อเหล่าสาวก และพวกเขาก็ไปที่ชายฝั่งร่วมกับพระองค์ และรับประทานปลาและขนมปังกับพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าหลังจากพระองค์ทรงคืนพระชนจากความตาย พระองค์สามารถรับประทานปลาและขนมปังได้ และถ้าพวกเขาดื่มชา พระองค์ก็สามารถดื่มกับพวกเขาได้เช่นกัน ท่านที่รัก พระเจ้าทรงสามารถกระทำสิ่งเกินกว่าที่ท่านจะสามารถจินตนาการได้มากมายนัก เอเฟซัส บทที่ 3 ข้อที่ 20 20 ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา ผมอธิษฐานเพื่อท่านวันนี้ว่าพระองค์จะประทานประจักษ์พยานแก่ท่านที่คนอื่นจะพบว่ายากที่จะเชื่อเมื่อท่านแบ่งปัน ในพระนามของพระเยซู ประเด็นคำอธิษฐาน พระบิดา โปรดนำข้าพระองค์เข้าสู่ดินแดนของประจักษ์พยานที่ไม่น่าเชื่อ ในพระนามของพระเยซู อาเมน